วันนี้เราจะมาทดสอบการถ่ายวิดีโอของทาง realme C17 กันนะครับ
ครับ สวัสดีเพื่อนชาว Techhangout Battle ตอนนี้เรามาอยู่กับการทดสอบการถ่ายวิดีโอของทาง realme C17 นะครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดของทาง realme ในตระกูล C ที่เปิดตัวในประเทศไทย และเปิดตัวมาด้วยพร้อมกันกับทางรุ่น realme C12 ด้วย ในรุ่น C17 นี้จะมีกล้องหลัง 4 ตัวนะครับผม มีมุมกว้าง การจับระยะมาโคร แล้วก็เลนส์ปกติ ซึ่ง 13 ล้านพิกเซล ก็ถือว่ากลางๆครับในเรทราคานี้ตระกูล C ก็ถ่ายวิดีโอได้ประมาณนี้เลย ในเรื่องของการรองรับสูงสุดก็ได้แค่ Full HD 30 fps เท่านั้น แล้วก็สามารถซูมสูงสุดได้ 10 เท่านะครับผม แต่แน่นอนว่าเนื่องจากเป็นตระกูล C นั้นในเรื่องของราคาอาจจะไม่ได้สูงมากนัก ทำให้ในเรื่องของการถ่ายวิดีโออาจจะไม่ได้เด่นนะครับ ทั้งเรื่องของการสั่นการอัดเสียงต่างๆ นั้นไม่ได้มีไมค์ตัดเสียงรบกวนเข้ามาให้ รวมถึงการโฟกัสก็อาจจะไม่ได้ไวอะไรมากนักนะครับ แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้สำหรับทาง realme C13 ตัว C17 ตัวนี้ครับ การถ่ายวิดีโอนั้นเลนส์มุมกว้างก็ยังคงใส่เข้ามาให้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างโอเค ในการถ่ายวิดีโอเลนส์มุมกว้างนั้นแน่นอนว่าคุณภาพในเวลากลางคืนอาจจะไม่ได้เด่น แต่ในเวลากลางวันนั้นก็ถือว่าพอใช้ได้พอสมควรเลย การถ่ายวิดีโอกลางวันนั้นมุมกว้างก็ถือว่าเก็บอาคารเก็บอะไรได้ค่อนข้างเยอะ แสงสีต่างๆก็ถือว่าโอเคเลย แต่เรื่องของการโฟกัสแน่นอนว่าเป็นเลนส์ fix focus ทำให้เรื่องของการโฟกัสนั้นอาจจะไม่ค่อยดีหรือว่าไม่ได้เน้นมากนักนะครับ อาจจะทำให้การถ่ายอะไรใกล้ๆไม่ค่อยดีนัก แต่ถ้าถ่ายไกลๆถ่ายวิวแบบนี้นะครับ ถือว่าสบายๆก็ยังคงใส่เข้ามาให้ดีกว่าไม่มีมาให้ละกัน ส่วนในการปรับโทนสีต่างๆนั้นก็ใส่เข้ามานะครับ ทั้งการปรับเป็นโทนขาวดำหรือว่าฟิลเตอร์ต่างๆ แต่ไม่มีฟีเจอร์การละลายหลังหรือว่าการสั่นพิเศษอะไรเข้ามาให้ในตระกูล C ในตอนนี้ ซึ่งพวกฟีเจอร์พวกนั้นก็ยังคงสงวนไว้สำหรับพวกรุ่น 7 Pro รุ่น 6 Pro อะไรพวกนั้นเท่านั้นนะครับ ส่วนตระกูล C ก็ยังคงเป็นรุ่นที่ราคาเน้นราคาถูกสเปคคุ้มค่าเช่นเดิม ครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอกลางคืนของทาง realme C17 สมาร์ทโฟนรุ่นเล็กๆนะครับสำหรับทาง realme ในรุ่นนี้ก็รองรับการถ่ายอย่างหน้าที่บอกไปว่า Full HD 30 เฟรมเท่านั้น ไม่รองรับ 60 นะครับ ไม่รองรับ 4K ก็ต้องบอกว่าเป็นเรทราคาของมันครับประมาณ 4-5 พันก็จะได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะ ส่วนในเรื่องของเลนส์มุมกว้างก็รองรับด้วยนะครับในการถ่ายวิดีโอที่ Full HD เช่นเดียวกัน ส่วนการซูมสูงสุดนะครับได้แค่ 10 เท่านะครับผมแต่เรื่องของคุณภาพ ก็บอกว่าตามราคาแล้วกัน การถ่ายวิดีโอกลางคืนนั้นมี noise ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็โทนสีค่อนข้างอมม่วงนิดหน่อย ส่วนเรื่องของการกันสั่นก็พอกลางๆนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้มีการสั่นเทพอะไรเท่าไหร่ ก็พอให้ดูรู้เรื่องนะครับในการเดินถ่ายมือเดียว ก็เหมือนมีการสั่นมาช่วยเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้เทพหรือว่ามันไม่ได้มีพวก EIS OIS อะไรเข้ามาช่วยมากนัก ในการเก็บแสงสีต่างๆก็ค่อนข้างมืดพอสมควรนะครับแม้จะเป็นเลนส์ปกติในการถ่ายวิดีโอ Full HD 30 fps แต่ก็ต้องบอกกันอีกครั้งว่าอันนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่ก่อนที่จะขายจริง ซึ่งไม่แน่ใจว่าหลังจากขายจริงอาจจะมีการอัปเดตให้ดีขึ้น หรือว่ารองรับที่มากขึ้นก็เป็นไปได้ ก็นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเลนส์มุมกว้างกัน เมื่อปรับมาเลนส์มุมกว้างนะครับที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของ คุณภาพมันไม่ได้หนีจากตัวปกติมากนัก หรืออาจจะต้องบอกว่าเลนส์ปกติไม่ได้หนีกับเลนส์มุมกว้างเท่าไหร่ ซึ่งในเรื่องของ noise อะไรต่างๆ นั้นก็มีมาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มีขอบแดงๆเข้ามาเป็นการดัน ISO ที่สูงขึ้นในการถ่ายกลางคืน ส่วนเรื่องของคุณภาพแอบทำได้ดีกว่าที่คิดไว้เมื่อเทียบกับเรทราคาของมันในตัวเลนส์มุมกว้างนะครับ จะเห็นว่าความคมชัดมันก็ยังพอมีบ้างยังพอดูได้ เมื่อเทียบกับเรทราคาของมันแม้จะเป็นเลนส์มุมกว้างก็ตามนะครับ ยังพอเห็นละเอียดอะไรอยู่บ้างเหมือนกันไม่ได้มืดสนิทหรือว่าเบลอจนดูไม่ออกนะครับผม ครับนี้เรามาอยู่กับการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าของทาง realme C17 มันเป็นสมาร์ทโฟนรุ่น C รุ่นล่าสุดของทาง realme ที่เปิดตัวในประเทศไทยนะครับผม และในรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับความละเอียดรองรับการถ่ายสูงสุดที่ Full HD 30 fps แน่นอนว่ามันก็ได้สูงสุดได้เท่านี้ครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ส่วนในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆนั้นไม่มีอะไรเข้ามาให้นะครับ พวกการสั่นพิเศษอะไรทั้งนี้หรือว่าในการละลายหลัง แต่ส่วนของฟิลเตอร์ในการแต่งหน้าหรือว่าการปรับ beauty นั้นก็ถือว่าใส่เข้ามาให้ ในการอัดเสียงนั้นในรุ่นนี้ไม่มีเสียงไมค์ตัดเสียงรบกวนเข้ามาให้นะครับ แน่นอนว่าอาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ ถ้ามองในแง่ของการถ่ายวิดีโอ เพราะว่ามีเสียงรบกวนเข้ามาค่อนข้างเยอะ เสียงคนพูดอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ รวมถึงคุณภาพในการถ่ายวิดีโอก็อาจยังคงธรรมดาอยู่พอสมควร มีแสงวูบวาบชัดเจนครับในเรื่องของการวัดแสงหรือว่าการจัดการแสงสี skin tone ต่างๆ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องบอกกันก่อนว่าในรุ่นนี้ยังคงเป็นซอฟต์แวร์ที่ยังไม่ใช่อัปเดตตัวล่าสุดนะครับ อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างเล็กน้อย ไม่แน่ใจว่าหลังจากอัปเดตนี้อาจจะมีอะไรที่แก้ไขในส่วนของการวัดแสงกล้องหน้าเข้ามาให้เพิ่มด้วย เพราะว่าเท่าที่ตอนรีวิวอยู่ตอนนี้ยังคงเป็นซอฟต์แวร์ก่อนตัวขายจริงอยู่นั่นเอง ก็เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของทางกล้องหน้าของทาง realme C17 ยืดสุดแขนก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าระยะมุมกว้างอะไรถือว่ากลางๆพอใช้ได้เมื่อเทียบกับเรทราคาของมัน ส่วนในเรื่องของแสงสีการจัดการแสงยังคงแปลกๆอยู่นิดหน่อยครับ ในการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าก็รองรับเหมือนกับกล้องหลังนะครับ คือสูงสุดแค่ตัว Full HD 30 เฟรมเท่านั้น ไม่มีการถ่าย 4K ไม่มีการถ่ายในมุมกว้างหรือว่าละลายหลังเข้ามา แล้วก็จะเห็นว่า noise ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีความมืดพอสมควรแม้จะเป็นตัว 30 fps ก็ตาม แต่ที่ชอบแอบอย่างหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของการกันสั่นเหมือนจะทำได้ดีกว่าที่คิดไว้นะครับผม ซึ่งมันไม่ได้สั่นเยอะมากนักนะครับ ถ้าถือปกติแบบนี้ นะครับ คือถือมือเดียวนิ่งๆ มันก็นิ่งอยู่เหมือนกัน คือไม่ได้ไม่มีการสั่นสักทีเดียวนะครับ เหมือนมีเข้ามาช่วยแต่อาจจะไม่ได้เทพมากนัก ส่วนเรื่องของคุณภาพในเวลากลางวันถือว่าทำได้ดี ส่วนในเวลากลางคืนนั้นก็ตามสภาพแสงของมันนะครับผม ส่วนในการปรับ Beauty Mode ก็ใส่เข้ามาให้ด้วยก็ถือว่าโอเคที่ยังใส่เข้ามา แต่ในเรื่องของมุมมองยืดสุดแขนก็จะได้ประมาณนี้ละกันนี่ของทาง realme C17 ในการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าความละเอียด Full HD 30 fps ในเวลากลางคืนครับ